ย้อนกลับไปกลางเดือนกันยายนปีก่อนเบนฟอสเตอร์ผู้รักษาประตูวัยเก๋าประกาศแขวนถุงมือบอกลาวงการฟุตบอลอย่างเป็นทางการ หลังตัวเขาออกผจญภัยในตำแหน่งโกลคีปเปอร์มานานกว่า 2 ทศวรรษครับณวันนั้นฟอสเตอร์บอกว่าแม้จะมีข้อเสนอจากสเปอร์และนิวคาสเซิลยื่นเข้ามา หากแต่เขาเลือกตอบปฏิเสธทั้งหมดเพราะต้องการให้เวลากับครอบครัวหลัง retire แล้ว เอาละมองผิวเผิน การแขวนถุงมือของผู้รักษาประตูวัย 39 ย่าง 40 หลังหมดสัญญากับวัตฟอร์ดก็ดูจบลงแบบเรียบง่าย ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นหวือหวา โอเค พักเรื่องของฟอสเตอร์แล้วสลับไปหยิกโลกคู่ขนาน ผมขอพาทุกท่านไปรู้จักกับเร็กซ์แฮมสโมสรระดับเนชั่นแนลลีกหรือดิวิชั่น 5 ของฟุตบอลอังกฤษ พูดได้เห็นภาพก็ทีมนอกลีกนั่นแหละ ความน่าสนใจคือณวันนั้น พวกเขาทำผลงานได้ร้อนแรงรั้งจ่าฝูงเนชั่นแนลลีกและกำลังมีลุ้นเลื่อนชั้นขึ้นมาโลดแล่นลีกอาชีพในรอบ 15 ปีครับ อีกอย่างเร็กซ์แฮมคือทีมของร็อบแม็กเอลเฮนนี่และไรอันเรโนลส์สองนักแสดงชื่อดังโดยเฉพาะรายหลังที่รับบทเดดพูลเป็นเจ้าของสโมสร ผู้เข้ามาเทคโอเวอร์ทีมตั้งแต่ปี 2020 ฟังถึงตรงนี้เรื่องราวระหว่างเร็กซ์แฮมทีมนอกลีกและโกลคีปเปอร์ที่เพิ่งหันหลังให้วงการอย่างเบนฟอสเตอร์ก็ดูจะห่างไกลแทบไม่มีอะไรข้องเกี่ยวกันสักนิด แต่บางครั้งโลกของเราก็แปลก มันมักเหวี่ยงให้บางคนบางสิ่ง โคจรเข้าหากันราวกับถูกลิขิต มีนาคม 2023 เนชั่นแนลลีกเดินทางเข้าสู่ 8 นัดสุดท้าย จู่ๆร็อบเลนตันผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเร็กซ์แฮมเจ็บหนัก ต้องพักยาวอย่างน้อยเดือนครึ่ง ครั้นจะหันไปใช้โกลดาวรุ่งในสถานการณ์กดดันแบบนี้ก็ดูจะเสี่ยงเกินไป ที่สุดแล้วช่วงเวลาที่ทีมต้องการใครสักคนเร็กซ์แฮมตัดสินใจติดต่อเบนฟอสเตอร์โกลคีปเปอร์ที่เพิ่งประกาศ retire ไปเมื่อ 6 เดือนก่อน ให้มาช่วยเฝ้าเสาพวกเขาในโปรแกรม 8 นัดชี้ชะตาสโมสร สำหรับฟอสเตอร์ย้อนกลับไป 18 ปีที่แล้วสมัยยังเป็นดาวรุ่ง เจ้าตัวเคยย้ายมาเล่นให้เร็กซ์แฮมช่วงสั้นๆ ในสัญญายืมตัวครึ่งฤดูกาล โดยเขาสามารถพาทีมคว้า EFL Trophy แชมป์รายการเล็กๆ มาครองได้ด้วย เท่ากับว่าในอดีตฟอสเตอร์เองก็มี story ร่วมกับเร็กซ์แฮมอยู่บ้าง และนั่นคือหนึ่งในเหตุผลที่เจ้าตัวตอบตกลงรับข้อเสนอ ใช่ครับเบนฟอสเตอร์เปลี่ยนใจกลับมาช่วยทีมเฉพาะกิจพร้อม mission พาเร็กซ์แฮมขึ้นลีกทูในตอนจบ ถึงตรงนี้แม้การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของเร็กซ์แฮมจะดูเร่งรีบกระทันหันไปหมด แต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกลับออกมาดีเกินคาด 8 นัดที่ฟอสเตอร์ลงเฝ้าเสา ทีมชนะไป 5 เก็บ clean sheet อีก 4 โดยไฮไลท์สำคัญเกิดขึ้นโปรแกรม week ที่ 43 เมื่อเร็กซ์แฮมเปิดบ้านรับน็อตเคาน์ตี้คู่แข่งแย่งแชมป์โดยตรงณวันนั้นทั้งสองทีมมี100คะแนนเท่ากันทว่าทีมเยือนรั้งจ่าฝูงด้วยลูกได้เสียดีกว่า โจทย์คือเกมนี้ใครชนะขึ้นอันดับหนึ่งเดี่ยวๆพร้อมโอกาสคว้าแชมป์ที่จะอยู่ในกำมือตัวเอง ตัดภาพไปในสนาม ทั้งสองทีมสู้กันสนุก ผลัดกันนำผลัดกันตาม ชนิดสกอร์ท้ายเกมเร็กซ์แฮมขึ้นนำน็อตเคาน์ตี้ 3-2 อย่างไรก็ตามสงครามยังไม่จบ นาที 90+7 ทีมเยือนมาได้จุดโทษต่อลมหายใจอีกเฮือก หากน็อตเคาน์ตี้ยิงเข้า สกอร์จะกลับมาเสมอ 3-3 โอกาสคว้าแชมป์ก็จะเปิดกว้างอีกครั้ง สลับไปฝั่งเร็กซ์แฮมช่วงเวลาที่ทีมต้องการฮีโร่ที่สุดเบนฟอสเตอร์ก็ปรากฏตัวครับโกลคีปเปอร์เฉพาะกิจบินปัดลูกยิงเคทวินสกอตออกไปแบบหวุดหวิดเร็กซ์แฮมเอาชนะน็อตเคาน์ตี้ 3-2 พวกเขาแซงขึ้นไปรั้งจ่าฝูงสำเร็จ จากวันนั้นโปรแกรมเหลืออีก 4 นัดเร็กซ์แฮมก็ประคองตัวเก็บได้ 8 แต้ม ก่อนจะคว้าแชมป์ในตอนจบ แน่นอนฤดูกาลหน้า พวกเขาเตรียมเลื่อนชั้นจากทีมนอกลีกขึ้นลีกทูเป็นอันยุติการรอคอย 15 ปีไว้เพียงแค่นี้ ส่วนเบนฟอสเตอร์คงต้องกล่าวว่าภารกิจ 8 นัดชี้ชะตาลุล่วง เขากลับมาช่วยทีมคัมแบ็กลีกอาชีพอย่างที่ตั้งใจไว้ ประเด็นคือล่าสุดมีแฟนบอลเรียกร้องให้เบนอยู่ช่วยเร็กซ์แฮมต่ออีกสักปี ยังไงซะประสบการณ์จากพรีเมียร์ลีกของเขาช่วยทีมได้แน่ๆ ที่สุดแล้วไม่มีใครรู้ว่าฟอสเตอร์จะเอายังไงต่อนะ อันนั้นคงต้องไปว่ากันในอนาคต อย่างไรก็ตามไม่ว่าบทสรุปจะเป็นยังไง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อมั่นว่ามันเกิดขึ้นแล้ว คือการเปลี่ยนใจหยิบถุงมือขึ้นมาปัดฝุ่นในวันนั้น จะเป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่ดีที่สุดของโกลคีปเปอร์ที่ชื่อเบนฟอสเตอร์ครับ